ทำอะไรทุกครั้งครับ แนะนำปรับแฟดไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปปรับล่วงหน้าครับผมครับ เสียงผมมันอ้วนหนาๆผมก็ low cut เบสทิ้งเลยทดสอบทดสอบนี่ครับ สมมติเสียงผู้หญิงครับเสียงเล็กทดสอบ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  หอนแบบต่ำๆเออเห็นไหมครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับการใช้งาน mix คร่าวๆครับไม่ว่าเป็นการปรับเสียงเพลง ปรับเสียงไมค์ครับแล้วมาดูเทคนิคการปรับเสียงยังไงลำโพงจะไม่ขาด แล้วมาดูเทคนิคการปรับยังไงครับไมค์ไม่หอนครับผมเรามาชมกันว่าคุณสมบัติของ mix มีอะไรก่อนครับ mix ครับคือตัวรวมสัญญาณเสียงทั้งหมดไม่ว่าเป็นเสียงไมค์เสียงเปิดเพลงเสียงโทรศัพท์จะเข้ามาใน mix ทั้งหมดครับผมเพื่อส่งออกไปหา cross หรือส่งออกหา power ครับผมครับก็มีหลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่คนชอบครับแล้วแต่คนใช้ครับอย่างตัวนี้ครับ mix 4ไมค์4ช่องสัญญาณครับก็รับสัญญาณได้4ไมค์4ช่องสัญญาณครับหรือลูกค้าต้องการใช้ช่อง mix มากครับก็สามารถซื้อตัวใหญ่ขึ้นมาได้ครับแต่การใช้งานเหมือนกันทุกอย่างครับต่างกันแค่ช่องไมค์เฉยครับผมครับมาครับทีนี้เรามาดูการใช้งานของ mix ก่อนครับผมครับ mix 4ช่องนี้ต่างกันตรงไหนไม่มีจุดต่างเหมือนกันหมดครับอยู่ที่ตรงนี้ครับคือสัญญาณเข้าครับสมมติว่าเราใช้สัญญาณช่อง 4 เป็นขาเข้าครับช่อง 4 ขั้นตอนแรกทำยังไงครับขั้นแรกครับผมเรามาทำ gain ก่อน จุดนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดครับผมอย่างเช่นผมทำ sound รถแห่ผมต้องทำ gain ให้ได้ก่อนทำ gain ได้ปุ๊บอย่างอื่นปรับทีหลังครับผม volume gain อยู่ตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับเวลาเราเปิด gain เบาครับเนี่ย gain ดูไฟตรงนี้นะครับผมนี่ครับจะรู้สึกพูดเหนื่อยมากครับผมเหนื่อยมาก ทีนี้ผมจะ gain อีก gain ที่ดีอยู่ประมาณ0นะครับทดสอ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 บนี่ครับพอถึงศูนย์ก็ผมก็พูดใหม่ง่ายขึ้นครับประมาณนี้ระบบ gain ครับสำคัญมากนะครับ gain ครับพยายามอยู่ประมาณศูนย์ครับถ้าเกินไปก็รู้สึกเสียงแตกแน่นอนครับทดสอบทดสอบนี่ครับเสียงลำโพงแตกทันทีถ้าเลยตรงนี้ไปครับผม gain ก็เป็นส่วนสำคัญมากในการใช้งานครับผมอีกหนึ่งปัจจัยครับผม gain ยิ่งเร่งแรงครับไมค์ยิ่งหอนนะครับนี่อีกหนึ่งปัจจัยของ gain เลยครับสำหรับตรงนี้ครับเลขหนึ่งจุดครับที่คนมองข้าม gain จะแรงจะเบาเพราะอะไรครับเพราะแก๊กครับแก๊กก็มีผลนะครับแก๊กก็มี 2 แบบครับตัวนี้เป็นแบบ balance ครับจะได้เสียงที่แรงกว่าและ gain ที่แรงกว่าครับผมครับมาผมจะลองเสียบช่องนี้ดูครับผมโดยที่ gain ไม่ต้องเท่ากันครับ EQ ปรับเหมือนกันครับผมครับปรับแฟดไว้ก่อนครับขั้นแรกทำอะไรทุกครั้งครับแนะนำปรับแฟดไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปปรับล่วงหน้าครับผมครับเรามาดู gain ในนี้กัน ทดสอบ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 ครับเนี่ยมาดูกันครับตัวนี้ก็ใช้แก๊กตัวนี้เห็นไหมครับ gain ครับอันนี้เร่งเบากว่า อันนี้เร่งแรงกว่าครับผมก็แล้วแต่จุดนี้ด้วยครับผมสำหรับแก๊กก็มีผลต่อ gain เหมือนกันครับมาทีนี้ถ้า gain ได้ปุ๊บเราก็มาดันสไลด์ขึ้นได้เลยทดสอบนี่ครับผมก็จะขึ้นตามที่เราสไลด์เลยครับแต่ถ้า gain ไม่ได้ครับคนพูดก็รู้สึกเหนื่อยล้าครับทีนี้เรามา EQ กันยังไงทีนี้การ EQ ครับมีหลายแบบครับผมแล้วแต่เสียงคนครับอย่างผมที่ดูตัวนี้ผมเสียงผมมันอ้วนหนาๆผมก็ low cut เบสทิ้งเลยทดสอบทดสอบนี่ครับเสียงก็จะดีขึ้นแล้วก็สามารถเร่งได้แรงขึ้นทดสอบทดสอบนี่ครับการ low cut ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ครับสมมติเสียงผู้หญิงครับเสียงอะไรทดสอบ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 เนี่ยแล้วก็พยายามเร่ง mid low ขึ้น เพื่อให้ผู้หญิงมีพลังของเสียงมากขึ้นครับนี่ครับเสียงเจ้าปัญหาไม่หอนครับ นี่ครับไมค์หอนหอนอย่างนี้ครับผมครับขั้นแรกครับต้องเข้าใจก่อนว่ามันหอนความถี่อะไรครับผมครับอย่างเมื่อกี้นี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับอันนี้หอนแหลมครับผมลดแหลมลงครับทดสอบทดสอบนี่หายแล้วครับผมครับทำไม่ยากการลดไมค์หอนหลายคนถามผมว่าไมค์หอนเกิดจากอะไรทำไมไมค์ถึงหอนครับเกิดจากอยู่หน้าตู้หรือเปล่าหอนเราก็แก้ปัญหาได้ครับโดยการแก้ปัญหาให้ตรงเหตุครับบางคนไมค์หอนครับลดสไลด์ลงมันก็เบาครับผมแต่ต้องการเสียงที่แรงขึ้นก็เร่งอีกก็หอนอีกครับหอนแหลมครับนี่ก็ลดแหลมลงครับนี่ความหอนก็หายทันทีครับสำหรับเสียงหอนครับต่อมาครับหอนเสียงกลางครับเห็นไหมครับสองเสียงกลางทดสอบก็จะมีแบบรูปลักษณ์เสียงที่มีบ่งโวโวครับหอนแบบต่ำๆหรือหอนแบบเสียงกลาง mid hole ครับแบบโว เห็นไหมครับเนี่ยฟังเสียงจะมีปลายเสียงนิดหนึ่งครับเห็นไหมครับกล้องนิดหนึ่งครับตรงนี้เราจะแก้ปัญหายังไงก็ง่ายๆครับลดเสียงกลางลงครับเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ผมเร่งขึ้นเพื่อให้มันหอนนะครับเพราะว่าถ้าไม่เร่งขึ้นมันก็ไม่หอนครับตรงนี้ครับผมครับนี่เห็นไหมครับทดสอบแหลมเมื่อกี้เสียงกระพุ้นะครับตัวนี้ออกอ้วนๆขึ้นนิดหน่อยครับผมเราก็ลด EQ ลงครับนี่ครับทดสอบทดสอบนี่มันก็หายแล้วครับผมครับคือหนึ่งครับเราต้องรู้ว่าตรงไหนมันหอนก่อนครับผมถ้าเราไม่รู้ตรงไหนมันหอนเราลดไปก็ไม่มีประโยชน์บางคนก็เลือกที่จะลดสไลด์ลงมันก็เบาลงบางคนก็เลือกที่จะดึง EQ ลงมากเกินไปครับอย่างรถแห่หลายคันที่ผมไปเจอครับไมค์หอนครับ EQ ลงทั้งหมดทีนี้มันไม่มีเสียงครับขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับเร่ง gain ครับเร่ง gain ขึ้น gain ขึ้นจนใน mix ทิปหมดแล้วครับผมทิปหมดแล้วแล้วทำให้ส่งผลต่อเสียงออก PA ทีครับทำให้เสียงลำโพงมีการเสียงแตกได้เพราะว่าไฟมาทิปออกห่าง power ครับตัวนี้ก็เป็นจุดสำคัญในการ mix เสียงหนึ่งจุดนะครับผมครับทดสอบทดสอบเช็ค นี่ครับหอนเบสจะหอนประมาณนี้ครับเวลาหอนครับผมบางคนครับตามมานอกผมเจอมากเสียงไมค์ประมาณนี้ครับแบบเบสหนาๆหนักๆหน่อยครับผมการลดเสียงหอนของเบสตรงนี้ก็ลดเบสลงครับมันก็หายหอนแล้วทดสอบทดสอบนี่ครับไม่มีอะไรครับทดสอบแล้วก็สามารถเร่งเสียงขึ้นได้เลยสำหรับคนที่ว่าเบสหอนไมค์ก็จะประมาณนี้ครับผมไมค์เสร็จต่อมาเป็นฟังก์ชันเปิดเพลงครับที่ทุกคนต้องใช้กันอยู่แล้วครับผมการเปิดเพลงก็มีหลายแบบอย่างตอนแรกหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นแก๊ก2เส้นนี้ก่อนขั้นตอนแรกเลยครับทำไมต้องเป็น2เส้นอันนี้เข้าเครื่องเพราะว่าเพลงสมัยนี้เป็นระบบสเตอริโอนะครับผมเป็นระบบสเตอริโอครับเราใช้2เส้นเข้านะครับถ้าเราใช้เส้นเดียวครับกีตาร์อาจหายได้หรือคีย์บอร์ดหายได้ข้างหนึ่งครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบดนตรีเป็นสเตอริโอทั้งหมดหรือเสียงทอมเสียงโซโล่อาจหายฝั่งหนึ่งได้ถ้าเสียงเส้นเดียวครับผมแต่ต้องตั้งใจฟังหน่อยครับค่อยจะรู้ถ้าคุณนั่งฟังกินเหล้าจะไม่รู้ว่าเสียงอะไรหายครับเพราะว่าใช้ความแรงเป็นหลักครับผม EQ ครับเหมือนเดิมครับเหมือนกับไมค์ครับควรที่จะแฟดไว้ก่อนครับแฟดทุกอย่างด้วยเป็น EQ ขาออกแล้วก็ EQ ขาเข้าตรงนี้นะครับผมต้องแฟดไว้ก่อนครับมาเราเปิดเสียงกันครับเป็นยังไงครับผม
เบิ่งแยงลูกเอา ช่วยเจ้าเห็นสาน้องเป็น
ครับ
ก็สิเอา
นี่ครับผมเปิดเสียงไปแล้วครับผมฟังดูครับรู้สึกเบสแรงครับผมเบสแรงบางคนครับไปทำอะไรครับเร่งกลางแหลมครับผมนี่สำคัญเลยครับการ boost ทุกความถี่ครับมีผลต่อดอกลำโพงทุกอย่างครับเดี๋ยวผม boost กลางแหลมขึ้นนะครับผมแล้วก็เปิดขึ้น
นะครับ ที่ให้เกียรติกับทีมงานช่องเพชรมิวสิกครับ
นี่ครับเสียงยิ่ง ผ้าไปใหญ่ครับเพราะว่าดอกเบสก็มารับหน้าที่เสียงกลางด้วยนี่เป็นทฤษฎีที่ผิดครับเบสแรงครับควรทำยังไงครับปุ๊บแฟดเหมือนเดิมครับลดเบสลงครับนี่ครับลดส่วนที่เกินลงครับอย่าเพิ่มส่วนที่ขาดขึ้นครับในการ mix เสียงที่ถูกต้องครับผม
ยังเดือนตึงได้สาวขอสาวสองเลขสองเลขพ่อหอมแก้มแก้มเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นแก้มเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นแล้วบังเอิญให้พ่อนักเอาภาษาเจ้าอยู่บ้านเขตทินทางใดเจ้าอยู่บ้านเขตทินเด่นใด
นี่ครับก็ประมาณนี้การ mix เสียงครับผมครับการ mix เสียงทุกอย่างครับพยายามลดส่วนที่เกินลงครับอย่าไปเพิ่มส่วนที่ขาดขึ้นครับตรงนี้สำคัญครับหลายคนผิดทฤษฎีทุกอย่างครับบางคนก็เปิดดูเบสเบา boost เบสครับ boost เบสทีนี้เสียงกลางก็มาทำหน้าที่เบสทำให้ดอกเสียงกลางแหลมขาดได้ครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทุกคนมองข้ามครับผมครับผมก็ผ่านไปครับทฤษฎีการใช้ mix การเปิดเพลงการทำไมค์หอนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตรงนี้ทั้งหมดไว้เป็นระบบเลี่ยงเกณฑ์ครับผมครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งความรู้จากเอกซาวด์การใช้งาน mix ครับผมครับไว้เจอกัน edit ต่อไปครับขอบคุณครับผม